ก็ต้องยอมให้ new gen
น้องเมเปิลกับแป้ง
มัมมี่มัมมี่มามี
เมเปิล
มามีอะไรหรอ
ต่อเถอะนะคะตะแคงหน่อยยืนยืนสี่สิบห้าหน่อยพอเดี๋ยวพี่ตกกล้อง
แป้งจี
พี่อยากเกิดบ้าง
อันที่แป้งจี
เดี๋ยวพี่ไม่ได้เกิด พี่กลัว
เลิก ไปแล้วนะ
มาค่ะ
มาค่ะถึง เปิดถึงวันแล้วค่ะ
โอ้ finally ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
finally
ใช่ถึงวันนี้แล้ว
และแล้ววันนี้ก็มา
ครับ
และ
วัน
ถึง
แล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน
นี้ที่รอคอยค่ะ
วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมาสองปี
อ่า
ค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มาสองปีค่ะแล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น
ครับ
first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะได้มานั่งดูพร้อมๆกันกับ
ครับ ได้ครับ
first episode ค่ะ
อืมเป็น
ครับ
ซึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่
ไงบ้าง
on air จริงๆคือหนึ่งพฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่งครับ
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
ใช่
มาก
ในอ่ะในถามผู้จัดทั้งคู่ก่อนที่ปลุก
ว่า
อืม
ปั้นเอ่อโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูอ่ะเป็น feel แบบไปมาดูกันได้แล้วนะมาดู
อืม
เออ
เถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็น
ครับ
เป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ฮะ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคนแล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
พี่เต๋อล่ะคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมาก
อืม
แล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะ
เออ
อุ้ยเหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอ่ะแล้วเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
มันก็แบบมันมีความ ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell อย่างเงี้ย
ใช่นี่คือ ClaireBell นะคะ
น้องแกเบล
ใช่ครับมันก็ตื่นเต้นแต่แต่ผมเชื่อว่าเอ่อ ClaireBell จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับครับ
ถึงถึงเวลา
อืม
ลูกๆบ้างอ่ะแม่แม่ใหม่แนะนำลูก
น้องคนนี้นะคะสองขวบครึ่งนะคะคน
ฮะ
ใช่ค่ะ
นี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะแล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะ
ๆเออเมเบิล
ครับ
คะก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
<laughs> บันเทิงเลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายมาสายนักแสดงดูก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะแต่ว่า
ใช่ ฮะ
inner เขามีของ
อืม
ก็เลยก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะอืม
อ่าเมเบิลกับแป้งสี่บ้าง
เอาเลยลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมนไมมีเดีย
โอ้ยว่าตอบดีจัง
ดีใจมากๆอุ้ย วันแรกหรือเปล่าเออวันแรกที่หนูตอบเลยเออขอบคุณขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาส
รู้ตายแล้ว
ใช่หนูแบบหนูดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมากๆ
อ่า
มันยากไหมลูกเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
มัน
ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากๆค่ะ เรียกว่าสมกับ ถึงมาตเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
สมการรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกทุกคนมากๆค่ะ
อืม
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ย
คำถามนี้ดูไม่ดี
หมายถึงหมายถึง
ไม่ไม่ไม่ หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันเห อัดมาก
บทบาทเป็นอุปสรรค
โอ้หนูรู้สึกมีความสุขมากๆแล้วหนูแบบดีใจมากๆที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ
อืม
ใช่
ของหนูแล้วลูก
ค่ะหนูก็
แป้ง
สี่
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดูใช่ค่ะ
ทุกคนได้เห็น
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
ครับเอาลูกชิ้นมาฝากไหม
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่ลูกชิ้นภูเก็ต
อุ้ยไม่ใช่ภูเก็ตพี่เตยอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
เออ อ่ะอย่างอย่างอย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อหนู
เอาน้องก่อนลูก
ถามน้อง
อ๋อ
เอา
อ๋อ
ค่ะ
ลูกก่อนเป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่าน
อ๋อ อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่
มาได้อ่ะก็คือหนู
เอาเหรออ๋อคือใหม่เองอ๋อคือใหม่เอง
อ๋อ
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะเหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนละค่ะ
อะยังไงบ้าง
ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆทุกๆคิวทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณพี่ๆ
อืม
อืม
ของหนูก็เออจริงๆการแสดงมันท้าทายมากๆค่ะเป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคนแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าพี่พี่พี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยปล่อยเราเลยค่ะแบบว่าในการหมายถึงว่าในในการในการถ่ายค่ะ
อืม มันดีใช่ไหม โอ้โห
ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ
ครับ
เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
อืมอย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกรอบที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้เขาจะเป็น part ของ Artist Management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ
อ่า
look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดง
อืม
พาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ย
อืม
นอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ
อืม
เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาวเลย
จริงจริงจริงค่ะแม่
อย่างใหม่แบ่ง
เหมือน
เหมือนแม่เหมือนพ่อ
เวลา
ครอบครัว
เหมือนแม
เออแบ่งยังไง่เพราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
งานตัวเองก็เยอะ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างอย่างใหม่เองก็หลังจบหลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันคือใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปแหละใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี
อืม
อืม
ซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมี gap หนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ แม่ก็จะไปขายตะขาบต่อ
เป็นคุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะคะต่อให้ถ่ายคุณยายวรนาถก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีตมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืมได้ดั่งใจเราไหมสองสองคนเนี้ยผลผลิตของเราอะได้ดั่งใจเราไหม
เกินคาด
อ๋อ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
เอ่อ เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนมมือ
อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ
ขอบคุณค่ะ
กับพี่พี่เขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้างเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะแล้ว
อืม
แต่
ก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเอ่อเด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เพราะว่าเราสอนแหละ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขาเอ่อมั่นใจ
อืม
เราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะ
อืม
อืมอย่างใหม่ฮิวใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเรา เราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องยังไง
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะค่ะใหม่จะเน้นเป็น
อืม
part ที่แบบ เขาเป็นเป็นน้องเป็นเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปไปแค่โดน จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปุ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้รู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่าหมายถึงว่าดูรู้พื้นเพว่าแต่ละคนอย่างคนเนี้ย sensitive เรื่องอะไร
อืม
ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยาย
เป็น อืม
ใช่อย่างน้องแป้งเขาก็จะแบบ วันนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่งอืมใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
acting coach
ใช่
เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนัก
จะพัฒ
ค่อย
แสดง
จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็ก็ทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้งสองท่าน
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัวยังไงพี่ใหม่แบบไหน
แบบไหนเออไหนแบบไหนยังไง
พี่ใหม่พี่ใหม่เขาอุ๊ย
เอาจริงเอาจริงป่ะ
เมาเลยลูกเมาเลยจริงๆ
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
โอ้
ครับ
อันนั้นรู้
ครับผม
อะยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
อ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรงจริง
ยังไงยังไงมันลองเล่า moment นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
ๆอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อน ถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะ
ตะโกนทำไม
มุมมองที่
อีกรอบ
อะลูก
สอง
หนึ่ง
ตะโกนทำไมพี่โกรธพี่หรือเปล่า
อ๋อหนูขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
เออ
อยากรู้เขาจะพูดอะไร
เอออ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะแบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมแล้วเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อนถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องต้องปรับปรุงจริงๆแล้ว
หนัก
มันเรื่องใหญ่ละ
นะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะมันควรทำเลย
คือถ้าแบบพี่ ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่พี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บคุบ กุ๊บเกิดใหม่ขึ้นทุกวันเพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
เหมือนไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บกรุ๊ปคือเกิดขึ้นจริง
ใช
เอาเหรอ
ครับ
่
หนูชอบเล็บคุบ
ทำไมอ่ะ
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วรุนแรงแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิว
เลย
ก็คือใหม่เล็บ
จิตใจ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากกรุ๊ป
แล้วใครเอาใครเอาเราเข้าอ่ะ
ครับ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่แบบพาพี่เข้าหน่อย
ออกเอง
พี่พี่ขอ
เออ
เอาเอง
พี่เข้ากลุ่มหน่อย
พาพี่เข้ากรุ๊ปหน่อย
เออหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเนี่ย
โอ้ย
ดึงเข้ากรุ๊ปหน่อย
จริงๆตอนแรกเราตกใจมาตอนที่เขาเล็บปุ๊บออกไปอ่ะ
แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบ
ตึ๊บตกใจ
เฮ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
เออ
ใช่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 
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากกรุ๊ปไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลยยังเป็นอันเดิมไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
ก็คือทุกคนกำลังช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ฮะเงียบเงียบกรุ๊ปเงียบมาก
ช็อกน้ำช็อกน้ำค่ะ
แต่ก็เริ่มชินแล้วนะชินยังอ่ะอยู่มา
อ่ะเราเป็นไงบ้างพี่ใหม่ น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
ไม่ถามโหด
หนูหนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็
จ้ะ
ปรับ
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะก็เรา
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องปรับ
จริงๆใหม่ อะไรนะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ โอ้มันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่มันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่
อ่าฮะ
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นเป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
อืม
มีค่ะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ ปรับปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
อืม
พอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย
อืม
ไหว้ทุกคนทำตัว คือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้ว แล้วเหมือน เหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอโพสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดหลุดพฤติกรรมไปเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้นี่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 อะไรเงี้ย เราก็จะบอกเขาเลยคือก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรัก
อืม
หมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
ครับ ไม่
โอ้แต่พี่
ไม่ไปเป็นแบบอยู่
คือ
พี่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกพี่เขาก็จะให้ไปดูถ้าสมมติเราไม่มีคิวเราก็
กับพี่ๆได้
ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ บอกให้เขาไปเป็นสวัสดิ์อะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
ใช่
พี่เต๋อด้วยความที่อยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของน้องเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับเป็น
มันมันมันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่าอืม
คือจริงๆคู่นี้เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากครับคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีมันมีช่วง moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดนะมันมันถึงขั้นที่บอกว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะจะเลิกโปรเจกต์
ใช่ อืม
อันนี้เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยอะค่ะเราก็จะเลิกทำ
อีกอีก อีกสองอาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรเงี้ยครับก็เรากำลังจะต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์เนี้ยแต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็กสองคนนี้มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่าก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย
อืม
ไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่จะไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมี magic บางอย่างเกิดขึ้นคือพอมองไปเราได้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็แบบ เออเขามีความรักและปรารถนาดีต่อกันพอพอบอกเขาไปว่าเออมีความคิดจะเลิกโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนแบบกอดคอร้องไห้กันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกัน
อืม อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มาอย่างที่เต๋อพูดเมื่อกี้
ค่ะ
เรารับรู้ไหมว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกตรงนี้แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะแล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆเข้าใจพี่ๆด้วยอะค่ะว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นหรอ
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการเพราะว่าถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
เปิดใจ
ค่ะก็คือเปิดใจจริงๆแบบที่พี่ใหม่บอกคือ
หัวใจ
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
ใช่ คุยกันพี่
คุยกันตรงๆไปเลย
ตรงๆตอนที่พี่ไม่เห็น
เพิ่มลดตรงไหน
ใช่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอดหลังจากนั้นเขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียว
อยู่ดีก็ชอบเหรอ
หลังๆหลังๆ
ตรงอย่างเดียว
อยู่ดีก็ชอบ
ตรงไป
คือ
หลังๆตรงมาก
หลังๆตรงมาก
คือก็ตรงมากคือแบบว่าเอออย่างนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรแล้วตอนนี้ ก็แล้วแต่เลยแล้วกันค่ะมันมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อะอย่างใน ClaireBell เลยลูกเราจะได้เจอแบบ มวลไหนของของการได้รับรู้ ความสัมพันธ์นี้
โอ้
โอ้
เรียกว่าร้อนถ้าจะพูดว่าร้อนแรงได้ไหมคะ
โอ้
หนูพูด แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูไปไป
แล้วตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเมเบิลบอกหนูไม่ติดค่ะ
เออจริงหนูพูดอย่างนี้หนูบอกหนูไม่ติดค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอาเอาถ้าซีนเนี้ยเอาออกไหม
เออ
พี่ว่าเอาออกเถอะ
ครับ
หนูไม่ติดค่ะ
หนูเอาหนูได้หมด
หนูไม่ติด
หนู
เลย
สองคนเยอะ
พร้อมค่ะ
พี่พี่บอลก็แบบเออ
มัน
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามถามน้องแป้งดีกว่า
เออใช่ใช่หนูบอกแป้งติดไหม
เขาแล้วเขาจะแบบแล้วแต่ หนูก็ตามพี่บอลค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆแบบสมความที่แบบผู้จัดเขาทุ่มเทเนาะ
ใช่มันเป็นงานอาร์ต
สร้าง นานอาร์ต
อ่
อ่
สร้างสรรค์คุก
า
า
นู่นนี่นั่นมา
ใช่
ทุ่มสุดตัวเนาะใหม่
สุดตัว
สุดๆค่ะ
เออ
ใหม่ทุ่มสุดตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่
สุดๆจริง
แบบไม่เคยมีมาก่อนให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของ ในส่วนของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันเพราะแต่มันเขียน
อ๋อครับ
อืม เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
เสิร์ฟ อ๋อเสิร์ฟ
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรักครับมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็แล้วก็ให้ความรักของสองคนเนี่ยเป็นตัวนำไปครับก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า ClaireBell ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงคือแคลร์กับเบลครับก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทที่มันก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้ feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
แปลกตาใช่ แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะจะทรงเหมือนดูหนัง
ครับ ใช่ครับมันมัน
จะเป็นเหมือนหนัง
ใช่ครับ
ใช่เราถ่ายมาในแบบหนังอยากให้ on ลงทุก อี พีเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะๆแฟนคลับจ๋า
<laughs> แต่ไม่มีเงิน ครับ
support กันเยอะๆเราจะได้มาดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่ อ่าโอเค
อ๋อ
อ่ะให้น้องๆฝาก
ฝากผลงานหน่อยที่แรก
ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะแคร์เบลข้างรักนักโทษค่ะมาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะไม่มีความหวัง
ความหวัง
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ ClaireBell ข้างรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ YouTube My Media Production และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะ ที่ แอป วัน ดี ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
ค่ะเรียกว่าจะพีคทุก
ก็
อี พี แน่นอนฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ฝากด้วยค่ะ
เกจัง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ